CLINIC TELECARE สำหรับผู้ประกันตนเชื่อมต่อเปาโลผ่านแอปพลิเคชัน Telecare ด้วยระบบที่ปรึกษาสุขภาพออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่ ขั้นตอนง่ายๆ ด้วยปลายนิ้ว เข้าไปที่ ไลน์ Official Paolo เอส เอช โอ Easy เลือกปรึกษาแพทย์ออนไลน์ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยลงทะเบียน สามารถลงทะเบียนโดยใส่เบอร์โทรศัพท์ของคุณ ยืนยันตน และกรอกข้อมูล แจ้งอาการเบื้องต้น เลือกรูปแบบการให้คำปรึกษา วิดีโอคอล แล้วกดต่อไป พยาบาลซักประวัติเบื้องต้น แพทย์ให้คำปรึกษาผ่านระบบวิดีโอคอล บริการรักษาผู้ป่วยโรคทั่วไป และผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เข้าถึงง่าย สะดวก รวดเร็ว ไม่ต้องรอนาน